แสงสว่าง อันนี้ท่าช้าง โอฮะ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 โอ ว้าว ควงโชว์เหรอ รีวิวท่าช้าง ท่าช้างที่ไม่ใช่เชียงใหม่
ใช่
แต่ที่นี่คือบางแสน
มีอะไรมีข้าวสารใช่ไหม
อันนี้เคยมาแล้วใช่ไหม
เคยมาแล้ว
เคยมาหนึ่งครั้ง ชาร์ปก็เคยมาหนึ่งครั้ง ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ คนไม่ค่อยเยอะมาก โอ้ มีสระน้ำด้วย
อะไรมีแนะนำไหมแสงสว่างแล้วก็ อะไรมัน
เมนูเหมือนที่เชียงใหม่เลย
ไอ้น้ำที่สีเขียวอ่ะมันน้ำอะไร
มันมีเกี่ยวแค่ท่าช้างกับแสงระวีค่ะ
อ๋อ
อ๋ออันไหนอร่อยอ่ะ
ลูกค้าจะชอบค่ะแสงระวีจะหวาน
อ๋อท่าช้างอ่ะ
ท่าช้างก็พอๆกันนะคะ
อ๋อ
เอา แสงสว่างกับท่าช้างก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเก็บหมดว่านะ ไม่ได้เก็บลาเก็บคนกลับมา
เอาแสงสว่างกับท่าช้างลงความได้ครับ
ใจอยู่ที่จังหวัดมาเกียว
พนักงานบอกว่ามีโชว์ควงกระบองไฟด้วย กำลังจะเริ่มแล้ว มาแล้ว อันนี้แสงสว่าง อันนี้ท่าช้าง จำสีได้ ทุกคนเขาโชว์แล้ว
เธอเอาไปตีเฮ้ยไปเลย
เอาบุญบั้งไฟมาได้ไง
บอกแล้วล่ะร้านนี้เปิดเพลงแปลก
โอฮะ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 โอ ว้าว ว้าว ถ่ายรูปเหรอ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ควงโชว์เหรอ อ้าวนึกว่าจะควงโชว์เธอ ไหนใช้ไปเอาที่หนีบผมมา ที่หนีบผมสีขาวอ่ะ หนีบอยู่ที่กระเป๋าอ่ะเอามาทำไมที่รีดผมเนี่ย
ก็ที่หนีบผมไงนี่ฉันหนีบผมไหม
ท่านี้เขาจะเรียกว่าที่รีดผม
รีดผมเหรอ โอเค ที่รีดผม
คิดได้ไงเอาที่รีดผมเข้ามาในร้านเนี่ยนะโอ้โห เป็นบ้าแล้วเนี่ย
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
ท่าช้างบางแสน